มุมปากทางด้านบนข้างนี้ฉีดเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านนี้ยังไม่ได้ฉีดฟิลเลอร์ จะเห็นถึงความแตกต่างกันอย่างชัดเจน คุณหมอคะพี่เป็นคนที่หน้าบึ้งมากอยากฉีดฟิลเลอร์ปากเพื่อให้มุมมันยกและหน้าดูยิ้มตลอดเวลาได้ไหมคะ คุณพี่คะฟิลเลอร์ไม่ใช่ยาวิเศษค่ะ มันไม่สามารถทำได้ขนาดนั้น มาดูเคสนี้กันค่ะ เคสนี้มุมปากตกมากๆ ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเป็นคนเจ้าเนื้อ แก้มเยอะจนกดมุมปากลงมา บวกกับเป็นคนที่รอบคางไม่สวย ไม่มีโครงสร้างด้านล่างในการ support มุมปาก แก้มข้างบนกดข้างล่างไม่มีเสาค้ำ เลยทำให้มุมปากดูตกลงมาค่อนข้างเยอะ ถ้าจะแก้มุมปากตกในเคสนี้ต้องไปแก้ที่ปัญหาต้นเหตุก็คือ ไปลดแก้มและไปเสริมโครงสร้างด้านล่างก็คือฉีดบริเวณคางทั้งหมด มุมปากถึงจะดูยกขึ้นแบบเยอะมากๆ ส่วนถ้าฉีดฟิลเลอร์ปากอย่างเดียวหนึ่งซีซีจะเป็นการเติม volume ให้กับปาก ปรับสมดุลปากบนล่างให้ดูสวยมากยิ่งขึ้น และในเคสนี้นะคะ หมอใช้ฟิลเลอร์ทั้งหมดหนึ่งซีซีในการปรับ volume ของปากค่ะ เติมขอบปากกระจับกลางเล็กน้อย ปากล่างนิดเดียว และที่เหลือทั้งหมดไปเติมบริเวณเนื้อปากด้านบนด้านข้างนะคะ เพื่อให้ตรงนี้มี volume เยอะขึ้น มุมปากดูงอนขึ้นเล็กน้อย หลังฉีดจะเห็นว่าปากดูสวยขึ้น แม้ว่ามุมปากจะอยู่ที่เดิม แต่การปรับสมดุลของปากและการเพิ่ม volume ให้กับปากทำให้ปากดูน่ารักมากยิ่งขึ้น มีมิติมากยิ่งขึ้นค่ะ สรุปนะคะฟิลเลอร์ไม่ใช่ยาวิเศษที่จะเอาไปยกมุมปากแบบเยอะๆตามที่ใจเราคิดได้ค่ะ เราต้องไปหาสาเหตุก่อนว่าอะไรที่ทำให้มุมปากเราตก และเราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุด้วยค่ะ